ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสายลุงพลอีกครั้งนะคะ วันนี้ฝนก็ตกจังเลยค่ะ ไม่รู้ว่ารถคุณยายมันจะเปียกหรือว่า ไม่รู้ค่ะ มองท้องนาเมื่อข้าวนาเขียวเขียว อันนี้นะภูเหล็กไฟ อันนี้ก็ภูประพางนะคะ แล้วก็ไปตรงนี้นะ ทางเข้าบ้าน ทางเข้านายาย ดูสิไผ ไปถึงภูเขาโน่นนายายนะคะ ค่ะ แล้วนี่ก็ฝนตกริน ไปแม่คุณอนุวัฒน์พาทนายไปกิน เจ้านะ โอ้ อันนี้ปูนเขาผสมกัน แล้วเขาก็จะไปสาบอยู่ตรงนั้นน่ะ สาบแล้วนั่นน่ะ สาบปูน บ้านยายอุ่นเสร็จแล้วบ่ บ่ ตาอ้วน มองได้วะ ลาวบอกว่าลาวยังบ่เสร็จเด้ ลาวสิเฮ็ดอีกอยู่ นั่น ขี้ตั๋วค่ะ
มันต้องได้รื้อสังกะสีเด้
อันไหน
ของยายอุ่นนะ
รื้อเฮ็ดเพียง
เอา เขาจะเปลี่ยนใหม่หมด
โอ้
ยกปูนขึ้น
เงินนี่บ่ต้องเอาซิเลอร์เนาะ เอานำบ้านโกเกาะนี่ล่ะ ล้าน 2 ล้าน ล้านอยู่ดอก ล้านหัวฮะ บ่ได้มีเด้อ เนาะนิ่ม บ่ล้านฮั่งล้านมีล้านเป็นเศรษฐี โอ้ย ธรรมดามันให้ผู้เฒ่าสาด อันนี้เราให้ผู้เฒ่าอันหิ้วคุ เจ้าก็เอาเปรียบแท้ ป๊าดจ้ะ ตายแล้วบัดนี้ เงินเดือนบ่แม่นซ้ำเดียวพุ้นบ่ ฮะ ไผเว้า ค่อยเบิ่งหน้าเจ้านะ คือเจ้านะเฒ่ากว่าฮอดลาว ฮะ กิน แกงโลด แกงแซ่บๆ เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน เอาคลิปนี่ การปอกหน่อไม้มันเป็นยังไง เอามีด เอาอันนั้นมา แล้วไปหาอันนั้นมา
เข้าไปนะ
แม่โจ้ แม่โจ้นะคะ แม่โจ้จะแกงหน่อไม้ให้ยายกินนะ เพราะว่าฝีมือแม่โจ้นี่สุดยอด วันนั้นนะแซ่บ เขาทำไมมันเอาอันนั้นออกไปพุ่นแม่โจ้ ฝนตกมันก็เปียกมันก็ละลายนะเนาะ
พ่อนเอาเตาออกไปข้างนอก
ทนายก็กินข้าวแล้ว ทนายก็รับประทานหมูย่างนะคะ
ปลาก็เยอะอยู่ค่ะท่านทนาย
อะไรนะ
มีสระอยู่นะคะนี่
สระนี่ก็มีแล้วนี่อยู่ต้นนี่นะ มีหมากส้มโอพร้อม
ถ้าคนมีเงินเดือนสัก 30,000
โอ้ อยู่ได้ค่ะ ไม่ถึงหรอก
มาอยู่อย่างนี้
สบายเลย
ข้าวไม่ต้องเครียดกับอะไรภายนอกนะ
จ้า
หน่อไม้มันเริ่มแซ่บได้ เพราะว่ามันหน่อน้อยแล้ว มัน
เริ่มแซ่บแล้วเนาะ
มันเริ่ม
บ่มีแล้วได้ เอฟซีเอ้ย หน่อไม้นะ รุ่นนี้เด้อ บัดนี้นะ อย่าสั่งเด้อ ถ้าสั่งก็สั่งอัดเลยโห อันนี้ทุบเอาบ่ลูก
ทุบเอาแล้วหนู
แกงเบิดหั่นน่ะพอแห้งแล้วเนาะมื้อนี้
ตะไคร้ป่ะเนี่ย
ตะไคร้ค่ะ
เอาปลูกเองด้วย ไม่ต้องไปซื้อเลยครับ ตะไคร้เนี่ย
ไม่ได้ฉีดยา ไม่ได้ใส่ยา ปลูกธรรมชาติ ดูฝนตกเลยนะ ฝนตกรินซ้ำๆ อยากอยู่นำพี่ชายเด อยากอยู่นำพี่ชายเด ไปนู่นก็ไปบ้านคุณยายจำลอง นาบ้าน นายายจำลองแห่งน่าอยู่ค่ะ มันติดภูเขาค่ะ
ใส่เบ้
ผู้เข้าไปภู ข้ามห้วยไป น่าอยู่เลย ติดภูเขา มีเถียงสองหลังของยาย จนนะนี่ จนแต่มีเถียงสองหลังค่ะ <laughs> อีกเถียงแต่ไม่เท่าของแม่ผู้ใหญ่ค่ะ อันนี้สุดยอดอลังการแล้วค่ะ โอ้ย แม่ผู้ใหญ่ ค่อยคิดว่าเจ้าสิบ่ได้แล้วเถียงหลังนี้นะ ได้ยินบ่ ค่อยว่าเจ้าสิบ่ได้คืนแล้วเถียงหลังนี้
ค่ะ
แม่ฮู้อยู่บ่
ต้มไปนำแล้วใบหมดแล้วเนาะ ให้เอาพวกแกงซะก่อนนะ
โอ้ นอกหั้นแล้วก็แบ่งกันเอาเมือกินเลย
ต้มแล้วแม่
เนาะ
สิต้มอยู่
ให้ระวังเรื่องน้ำหลากอะไรที่บอกอย่างเดียว
ต้มแบบใบน่ะแม่
รอบๆ ที่
โอ้ สมัยนั้นแถวนี้
ใบให้หมดเอาละต้มเอาก็ได้นะ
ต้มเฮ็ดหยัง บ่ได้แกงบ่
แกง แต่ว่าเพิ่นว่า
แกงถ้วยหนึ่งบ่ได้บ่
ได้แกงมันยังเอาถ้วยนะ
มันมีอยู่ได้อันอะหยังวะ ยานางน้ำอยู่หม่องใดวะ
น้ำยานางก็มีอยู่จ้ะ มาแล้ว
คนปอกหน่อไม้ต้องเป็นแม่บุญถิน
จัก
แม่โจ้
แม่บุญชิน เดี๋ยวก็ช่วยกัน
ไม่
ลำเสร็จแล้วก็ไปหาเด้อนี่น่ะ
บางคนไปหา
ไปหาแป๊บเดียวเด้อ
ก็สร้างทอ เดี๋ยวค่อยสิปอกก็ได้
เป็นหยัง
มือถนัดคือแม่บุญถิน
แต่ว่านี่มันมันนี่
โอ้ย จะเฮ็ดอะไรวะ บ่มีผ้ายางบ่แม่ผู้ใหญ่ ข่อยจะไปคุ้มรถข่อยนะ
ผ้ายางบ่แม่ คุณเด้ผู้ชี้ไล่ๆ คุณแล้ว
โอ้
รถข่อยมาเปลี่ยนหมดแล้ว ข่อยก็ชิมคือกันผู้ ของข่อยกับตลาดอยู่
ไม่ใช่รถอันนั้นนะ บ่
มันแล้วของข่อยกับ
ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ลืมกดไลค์ ทำห้องน้ำค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ